ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ไปเจอบั๊กมานะครับ แท็กซี่นะครับ รับส่งคนได้รัวๆนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปบอกอีกทีนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็จะส่งคนได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลๆนะครับ สำหรับใครที่จะปั๊มส่งแท็กซี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนลงให้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ จริงๆก็ตั้งใจแหละนะครับ ไปดูคลิปต่างชาติมานะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ ก็ อัดไม่ทันนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวทำสอนให้อีกทีนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปให้บ่อยหน่อยนะครับ ว่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รอติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ